สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ F1 Newbie วันนี้เราจะมาสรุปผลการแข่งขัน Race Day สนามเบลเยียมปี 2025 จากสปาฟรองก์โกชอง
สนาม
ที่ขึ้นชื่อเรื่องฝนตกและปีนี้ก็ไม่พลาดอีกเช่นกัน เปิดฉากด้วยฝนปรอยๆทำให้ต้องเริ่มด้วย Rolling Start หลังเซฟตี้คาร์ถึงรอบที่ 5
และหลัง
จากนั้นออสการ์เพียสตรีจากแมคลาเรนควบโพลแบบไร้ที่ติ คุมเกมตลอด 44 รอบจนคว้าชัยไปได้อย่างสวยงาม ถือเป็นชัยชนะสนามที่ 2 ของเขาในฤดูกาลนี้เลยอันดับที่
และอันดับ
2 ก็ยังเป็นแมคลาเรนเช่นกันแลนโด นอริสไล่ตามเพื่อนร่วมทีมมาแบบไม่ห่างสุดท้ายก็เข้าเส้นชัยตามหลังไปแค่
แต่
3 วิ อันดับที่ 3 ชาร์ล เลอแคร์จากเฟอร์รารี่เก็บโพเดียมสำคัญให้ทีมขณะที่แชมป์โลกอย่างแม็กเวสตาเปนไปที่อันดับที่
ในขณะ จบ
4 ทางเมอร์เซเดสจอร์จรัสเซลเข้าที่ 5
ส่วน ส่วนอเล็กซ์ อัลบอนจากทีมวิลเลียม
จบในอันดับที่ 6
ตามหลังออสการ์ 39.926 วินาที
เพื่อใครยังไม่ทราบอเล็กซ์ อัลบอนเนี่ยเขาถือสัญชาติไทยนะครับ ในกีฬาการแข่งขัน F1 เนี่ยก็มีแข่งที่ถือสัญชาติไทยอยู่เหมือนกันนะครับ
นัก และ
ที่เด็ดอยู่ที่ท่านเซอร์ลิวอิส แฮมิลตันของเราอันดับที่
คว้า
7 ไปได้ถึงแม้จะออกตัวจากอันดับที่ 18 ได้ Driver of the Day ไปเลยลาเรนคว้าโพเดียมคู่ครั้งแรกในฤดูกาลออสการ์ก็ขึ้นนำคะแนนสะสมนักขับเป็นที่เรียบร้อย
ได้ แม็ก และ
จบ week นี้ week ถัดไปก็ยังมีแข่งนะครับที่สนามฮังการีนถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารติดตาม F1 Newbie ไว้เลย แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย